Wow.
สวัสดีครับนี่คือ แนวทางในการหารายได้ออนไลน์โดยการเทรดตลาด Forex นะครับซึ่งเป็นตลาดที่ น่าสนใจนะครับใครที่ต้องการหาเงินออนไลน์นะครับ วิธีการเราก็ มีทั้งทองคำและคู่เงินนะครับที่ใช้หารายได้นะครับ มีทองคำคู่เงินหรือจะชอบบิตคอยน์ก็ได้นะครับโดยดูแท่งเทียนนะครับ วันนี้จะมาทำวิธีการให้ดูนะครับเราจะเล่น sell นะครับ ที่ จี บี พี นะครับซึ่งเป็นคู่เงินนะครับ ซี เอช เอฟ นะครับ sell ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง นะครับ ที พี เราก็ต้องตั้งเอาตามที่เราต้องการวันละ สองหมื่น วันละ ห้าพัน วันละหมื่นนะครับ เอส แอล ก็ สี่พัน นะครับถ้าเราเล่น ระดับเงินหมื่นนะครับ เอส แอล ก็ตั้งไว้ที่ สี่พัน พอร์ตนี้ต้องลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นถึง
Wow.
สามหมื่น นะครับที่จะ ปลอดภัยในการที่พอร์ตไม่แตกนะครับแล้วก็สามารถ ทนลากได้แล้วก็สามารถทำกำไรหลักหมื่นได้นะครับ ตอนนี้ก็กราฟกำลังลงมานะครับลงมาหลังจากที่เรา sell ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง นะครับโดยดูที่ แท่งเทียนขึ้นไป เกือบถึงเส้นบนของ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band แล้วก็มีจุดเหนือแท่งเทียน จาก Parabolic ซานะครับจุด เหนือแท่งเทียนเราก็ตั้ง sell ลงมานะครับโดยดู Price Action แล้วก็ดู Time Frame ใหญ่นะครับประกอบกันนะครับ วิธีการหาเงินวันละ สองหมื่น นะครับ หรือวันละ หมื่นกว่าบาทหรือวันละ สี่ห้าพัน ก็ได้ครับหรือวันละ สองพัน ก็ขึ้นอยู่กับพอร์ตของเรานะครับ ที่เราจะ ต้องการเป้าหมายของเราแล้วก็กำลังเงินทุนที่เราจะใช้ในการเทรดนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้เงินเทรดน้อยๆจะได้กำไรเยอะๆนะครับต้องบริหารความเสี่ยงบริหารพอร์ต ให้ดีนะครับ พอร์ตลักษณะที่จะทำเงิน สองหมื่น นี้ก็ประมาณลงทุนก็ต้องประมาณ สองถึงสามหมื่น นะครับเพื่อเวลากราฟสวิงนะครับ กราฟสวิงแต่ถ้า เราเข้าจุดแม่นๆนะครับก็ ปลอดภัยเหมือนกันนะครับปลอดภัยที่จะทำรายได้ตรงนี้ได้นะครับ คู่เงินจะทำรายได้หรือทำ กำไรได้ดีกว่าทองคำนะครับเพราะว่าการวิ่งจะไม่วิ่ง เหมือนทองคำซึ่งมีการวิ่งที่สวิงมากนะครับ บางวันเป็นหมื่นจุด ห้าพัน จุดนะครับฉะนั้น เงินน้อยๆ น้อยกว่าหมื่น ดอลลาร์นะครับ มาเล่นคู่เงินจะทำกำไรได้ง่ายกว่าทองคำนะครับ ทองคำจะมีความเสี่ยงสูงนะครับ คู่เงินก็สามารถทำรายได้ทำเงินได้ง่ายๆนะครับนี่วิธีการที่เราทำให้ดูโดยใช้ เอ็ม ที ห้า นะครับ เอ็ม ที ห้า เราจะวางออเดอร์ได้ง่ายนะครับทั้ง ตั้ง sell ตั้ง ที พี ตั้ง เอส แอล สามารถลากไปวางได้นะครับ วิธีการแบบนี้เทรดสร้างชีวิตนะครับ มีประสบการณ์เทรดมาแล้ว สี่ ปีนะครับ จนตกผลึกได้ความรู้แบบนี้อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเราใครที่สนใจอยากมีรายได้ออนไลน์ก็ทักมานะครับ รวยๆเฮงๆไปทุกคนนะครับ สวัสดีครับ